เงินเดือนไม่มีก็ย่างเอาสิคะสิย่านติหญิงเปรต ย่างบ่ทันใดล่ะผู้ชายมาหลับนี่เป็นจังใด ขึ้นรถหรูบ่ ซาเล้ง <laughs> พี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะเฮ้ พี่น้องค่ะ สามสี่มื้อวันนี้พี่น้องกินฮอดหญิงเปรตบ่คะ ว้าวละค่ะ สวยค่ะ <laughs> มื้อนี้หญิงเปรตสิพาพี่พาน้องมากิน ขนม หยังของ อ๋อข้าวปุ้นซาวค่ะข้าวปุ้นซาวหมูกรอบนะคะ อ่าเอาเลยค่ะหลาดลงไปเลยแล้วค่ะนะอู้จะเป็นแต่แซ่บยิ่งเปลี่ยนแซ่บสุยางนะคะ บอกเลยค่ะ พี่น้องขา <laughs> บอกมาแล้วก็ดี คิดฮอดพี่น้องใจสิขาด <laughs> มาพี่น้องมามากินหมูกรอบนะคะ ตั้งใส่นอมันเจียงสีงามคือคนกิน ตั้ง <laughs> พี่น้องค่ะ โอเคบ่ค่ะมึงเนี่ยพี่น้องค่ะ เนี่ยพ่อใหญ่เคยบนเฮ็ดไว้ กรอบ กรอบคือคือคือผู้เฒ่าเพิ่นนั่นล่ะ พี่น้องคะ คันผู้ใดคิดฮอดหญิงเปรตขอกำลังใจคนละหนึ่งคอมเมนต์หน่อยนะคะ เพื่อเพื่อ คันใดกำลังใจนี่คารถคาร่านี่ก็เป็นแต่สู่อยู่ค่ะเป็นแต่เสียมาอยู่ดอก มามาพี่น้องมา ให้พี่น้องคอมเมนต์มาเด้อค่ะว่าคิดฮอดคนสวยหญิงเปรตค่ะ พี่น้องค่ะอู้ขนมจีนกินก่อนนะคะ สวยไปก่อนไม่รอแล้วนะ <laughs> พี่น้องค่ะ อืม มีผู้ใดอยากหูเนี่ยว่า หญิงเป็ดไปเที่ยว ทะเลเด็กผู้ชายหรือบ่เด็กผู้ชาย ถามกันหลายๆอยู่แต่คอมเมนต์หญิงเป็ดไปแอบเบิ่งอยู่ไปซอยซ่อมล้อมเบิ่งอยู่เด้อ บอกให้ ไม่พลาดสายตาหญิงเป็ดนะคะ โอ้ยบักเคยบนแขวกูเกือบหัก เกือบจะใส่ฟันปลอมพี่น้องขาโอ้ยยำได้ยำนั่น บอกว่าไอ้กรอบนอกนุ่มใน ดึงเดียวไปไหนน่ะ บอกเคยบนเด้อ ขันแขวคอยรุดนี่ไปพาเขาเป็นศัลยกรรมไม่หลดเด้อ มาตั้งกว้างตั้งไกล มันตั้งกว้างตั้งไกล แขวรุดซิดจังใด เป็นไงพี่น้องประนิดมึงเนี่ย มันสิขากันบ่นี่ฮะ กินยังไงมีแต่เรื่องเปลี่ยนไป น้ำตากูจนแตกแม่มันนี่ แต่แต่เรื่องถือว่าพี่น้อง กราบขอโทษขออภัยด้วยค่ะ บ่สุภาพค่ะยอมรับว่าบ่สุภาพ ขอโทษขออภัยค่ะสิ่งที่เกิดขึ้น ผมเป็นยังค่ะว่าจะสวยนะค่ะ โอ้ยตายกูตายมือนี้ ตายกู เบอร์หนึ่งของเก่ามาจอดถามรถขับเสียฉันกินแบบนี้ไป เส้นกระบดตรงบดตัด ขันฝรั่งอยู่ไกลสิวะ สิว่า I love you เลยนะ อืมบ่พี่น้องเบิ่งดอกงามก็ดีเดี๋ยวมันสิเข้าข้อไหม อืมอืม อืม อืม เด็ด ยิงเบียร์บ่กินบ่ อืม แซ่บค่ะ แซ่บคือเก่าหันยิงเป็ดกินนั่น ก็นี่กินแซ่บบ่แซ่บโคตรเอาครับพี่น้อง <laughs> พี่น้อง โอ้ยหัวเลยค่ะพี่น้องค่ะกามข้างค่ะพี่น้อง อืม อืม เส้นก็ไม่ดีทีนี้ เรื่องบอกพี่น้องค่ะ <coughs> หมวกนี่ยิงทำซื้อให้ เธอเห็นเธอเธอเห็นความ ความเป็นไปได้คือความสวยของหญิงเป็ดเธอกะ <coughs> มันเหมาะกับเธอนะหญิง <coughs> โอ้ย <coughs> ตายซะบักหนุ่ยโอ้ย ตายซะหญิงเป็ดเจ้ากะดีตายซะ ประกันกับบ้านเห็นนะคะ บอกต่อค่ะ หญิงต่ำว่าเห็นเห็นความสวยของหญิงเป็ดเหมาะเหมาะสำหรับเธอเพิ่นว่า หญิงตามขอบคุณหลายๆนะจ้า แล้วก็ยืนหนึ่งค่ะฉันจะบอกให้ บอกหญิงต่ำบ่บ่บ่กล้าเด้เรื่องแบบนี้บ่กล้าเข้ามา กระทบไหล่ค่ะ อืม อืม กินเส้นขนมจีนตัวที่หายใจเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าเส้นบ่ลงไปกองอยู่ท้องกะยันแต่ตายยันแต่สำลักขา เขยอุบลสามารถกินได้ครับหญิงเบียร์ นี่คือความสามารถพวกเธอเนี่ยสามารถกินได้ เธอต้องกินข้ามหน่อยๆละ เพราะว่า กุลสตรี ผู้ชายจึงสิกินคำใหญ่ผู้ชายยางผ่านคันผู้ชายบ่ยางผ่านบ่ได้กินได้คำใหญ่เด้อค่ะ ฝรั่งพี่น้อง ฝรั่งมีแต่ผู้คักๆมีแต่ผู้ใหญ่ๆโอ้ยบ่แม่น <laughs> ฝรั่งมีแต่ผู้หล่อๆค่ะ ขอโทษหลายๆค่ะ เอาบอกนะบอกหล่อนๆกันทั้งใหญ่ทั้งหล่อล่ะค่ะ ฝรั่งนั่น กรอบดีค่ะ กรอบค่ะกรอบนะ รอค่ะ ฝรั่งนั่น เกือบเป็นได้ เสียเลยเกือบเป็นได้ เห็นอย่างเขาบ่เมา อันเมาแล้วเสียแท้ละค่ะ <laughs> มื้อนั้นฉันว่าฉันฉันก็ไปสอบเนาะ Hello เห็นว่า Hello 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 handsome man เห็นว่า <laughs> คือว่าพี่น้องจ๋า หืม มันตอบมากสิ มันตอบมาอีหยังบ่ก็บ่เข้าใจหรอก อ่าไอแอมมืดตึ๊บค่ะ <laughs> เขาเข้าใจผู้เดียวเป็นพ่อค่ะเขาบ่เข้าใจกะยา เย็ดหนาขึ้นเขินสวยๆใส่เขาจะบอกว่า เขาบ่เข้าใจไอแอมมืดตึ๊บค่ะ <laughs> เข้าใจไหมครับพี่น้อง มืดตึ๊บก็ฉันไม่รู้เรื่องค่ะ <laughs> จะจีบก็จีบนะคะ นอนข้ามนี่แหละมืดตึ๊บนะเขาเลยบ่มักนะ <laughs> อืม นอนข้ามนี่แหละเขาเลยบ่มักค่ะ มืดตึ๊บเขาก็มืดตึ๊บคือกันค่ะเขาก็ย่างไปละค่ะ อืมแซ่บหลาย อืม อืม เดี๋ยวยอมเป็นเส้นข้าวปุ้น ถ้าเป็นใส่ผู้ชายหรือว่าบ่ย่างได้เนี่ยสูตรมันเบิดพุ่นแล้ว <laughs> บอกมาล่ะคะ ขั้นแขวฝรั่ง อืม ขึ้นฮอดหญิงเป้หญิงเป้ก็ขึ้นฮอดพี่น้องคือกันเลยค่ะ เรื่องตะวังเพื่อ สิขึ้นท้องแถวกระบอกกับบ่มีเงินเหรียญให้เขาไหม มีแต่แบบ บ่มีเงินเหรียญให้ค่าสองแถวเขามีแต่แบบเงินแบ่ง <laughs> ดูหรูนะคะ ดูมาดคุณหญิงดูมาดแบบ ผู้หญิงไฮผู้หญิงไฮนะคะ ดูหรู <laughs> ที่แท้ มีแต่แบ่งสิบแบ่งเก่าค่ะเก็บไว้ แบ่งเศร้าบ่มีหรอกค่ะแบ่งร้อยบ่มีค่ะมีแต่แบ่งสิบแบ่งเก่าเก็บไว้เป็นมรดกค่ะ เงินเหรียญไม่มีก็ย่างเอาสิคะ สิย่านติหญิงเป็ด ย่างบ่ทันใดล่ะผู้ชายมาหลับนี่เป็นจังใด ขึ้นรถรู้บ่ ซาเล้ง <laughs> พี่น้อง อย่างหัวของหัวเลยเหรอบอกไปหัวของหัวไปพี่น้องค่ะ ซาเล้งค่ะซาเล้งเปิดประทุนนะคะ อืม อืม แซ่บค่ะ ว่าสิลดหุ่นบ่ได้บ่ได้ลดจักเทื่อดอกหญิงเบียร์กับเขยอุบล จ้างมากินนี่บ่ลดจักเทื่อ ผมซื้อเป็ดด้วยอ่ะ เป็ดเอาเป็ดเอา พี่น้อง ไปกอลันน้ำน้ำงามงามพี่น้อง จริงๆนะฮะ แต่กับแต่กับบุ้ยพอได้ ยืนหนึ่งคือยิงเป็ดเด้บุ้ยพอได้สวยสวยยิงเป็ดเด้ เบิ่ล่ะไม่ยังบ่ เคยบอก
กินเลย
<laughs> พี่น้อง ยิงเบียร์ว่า
ไม่ ค่ะค่ะ อ๋อ
ยิงเบียร์ว่า ก็เลยถามยิงเบียร์ว่ายิงเบียร์ จะมียังบอกบอกกับพี่น้องบ่ ตอนเป็นสิ่งยังมาบอกกับพี่น้องเอามือมาเศร้ากินกินเนี่ย <laughs> หญิงไม่งามนะหญิงไม่งามเหมือนไม่งามค่ะ
เธอบนฉัน
หืม บ่ ฉันบ่พ่อกินฉัน <laughs> อืม พี่น้องขา สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องขา ถ้าผู้ใดคิดฮอดหญิงเป้ด ฮักหญิงเป้ด คอมเมนต์ใต้ คลิปนี้ด้วยค่ะว่า คิดฮอดหญิงเป้ด หญิงเป้ดเดินทางมาก กะมาฮอดแต่เช้าพี่น้องขา ก็เลย มาหาพี่หาน้องนี่แหละค่ะ ผู้ใดอยู่ทั้งไกลทั้งไกลก็เอาความสุขความม่วนเข้าห้าให้เบิ่งเป็นคอนเทนต์นะคะ อย่าคิดไปอย่างอื่นนะคะเป็นคอนเทนต์ค่ะ ความม่วนความซึ้งความห้ามาให้พี่ให้น้องผู้ที่เฮ็ดงานอยู่ไกลเฮ็ดงานเมื่อยเฮ็ดงานล้าคิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่คิดฮอดครอบครัว มาเบิ่งหญิงเป้ดเด้อค่ะ <laughs> เตะเข้าประตูเจ้าของค่ะมาเบิ่งหญิงเป้ดค่ะสิเศร้าเศร้าเมื่อย หรือว่าสิขี้เดียดก็บ่จัก <laughs> เพราะว่ามันเป็นแต่ขี้เดียดด้วยพี่น้องโอ้ยเพราะว่ามันน่ารักพี่น้องค่ะใครว่า ใครว่าไม่น่ารักหยาบคายนะคะใครว่าน่ารัก ไม่ผ่านค่ะกับหญิงเป็นไม่ผ่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็กราบขอโทษขออภัยในการกินบ่สุภาพหรือกินหมู่มามนะคะแล้วก็ สารสำลักก็ขอเอาโทษขออภัยค่ะขอให้พี่น้องสุขสุขคนร่ำรวยเงินทองมีความสุขความเจริญให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้เงินแสน ตื่นขึ้นมาให้ได้กำแต่เงินแต่ทองนะคะ จะได้กันค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ